ธนดลโทรหากิ๊กเนี่ยแอคปั่นจ้องและจ้องและพอเขาบอกโทรหากิ๊กเนี่ย น้องน่าจะโทรหาน้องเอ็กทุกคน เอ็นดูน้องน่าจะแบบ ทำผมอยู่ตัดผมอยู่น้องเปิดร้านตัดผม และใดๆไปไปมามาก็โทรหาพี่ป๊อปค่ะ พี่ป๊อปอยู่หน้ารถอะค่ะพี่ป๊อปนั่งอยู่กับพี่ยะ เอ็นดูอะแล้วใดๆก่อนลงจากรถผู้จัดการบอกอ่ะส่งกำลังใจจริง ๆ นางพูดถึงปายอยู่ นางพูดถึงปายไปแข่งวันไหนไปแข่งอีกทีวันไหนอะไรอย่างเงี้ย นางก็บอกส่ง ผู้จัดการบอกส่งกำลังใจอะส่งกำลังใจให้ปายเหรอ เปล่าค่ะ ผู้จัดการบอกให้ส่งกำลังใจให้พี่ FC หน่อยจะขึ้นเวที นู่นนี่นั่นคือลมหายใจเข้าปายลมหายใจออกปายอย่างเงี้ยเหรอ เออ ขนาดบอกว่าไม่ก็ยังบอกแค่ขับดีๆนะ สู้ๆนะ อ๋อ คือเธอนี่มัน number one คิดถึงพูดแบบนี้จ้ะคิดถึง ปายเขายัง รักนุกเสมอเขายังกล้าพูดเลยรักนุกเสมอ ธนดลก็กล้าพูดนะจ๊ะพูดไปเล่นไปแอคปั่นมันเอาไปปั่นแล้วป่านนี้แอคปั่นมันยังบอกว่า ไม่รู้วัน เป็นเพื่อนกันยังไง ไม่รู้จักว่าเขาแข่งวันไหนเขาอะไรวันไหนฮัลโหล เขาทำงานของเขาก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วจ้าเขาไม่จำเป็นต้องจำวันทำงานของเพื่อนเนาะเพื่อนทำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องจำเนาะ แค่ถามแค่นั้นแหละเดี๋ยวบอก FC รู้จ้ะ FC รู้ FC เห็น FC รู้ ถามมาตอบได้เนาะ ปั่นไม่รู้เรื่อง
ตัวจริงหล่อมากแม่น้องไม่ตรงปกจริงค่ะ คือน่ารักสุดๆ ไม่ให้ดูทำไปเถอะไม่แพนกล้องไป
คอยคืน แล้วทำไมคอยคืนเนี่ย
อย่าชมมากค่ะ เดี๋ยวคุณนนท์หน้าเกรง เขาบอกว่าทำไม่จริงนึกว่าชายกลางมา
ใช้กลางกันไม่ดังกันวะ
ใช่
เดี๋ยวตัวหาอีกก่อน จะมีตัวหาอีกเอฟซีบอกอีกก่อน
โทรหาใคร อ๋อโอเคงั้นยังไม่วางนะ
ไป ตกใจ
เดี๋ยวคุณนนท์กำลังโทรหากิ๊กค่ะ เขาโทรคุยกันทุกวัน
จงรับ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตจงรับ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 สาธุจงรับสาธุจงรับสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจงรับจงรับจงรับสาธุสาธุสาธุนะโมนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะอะมามุอุอิอุอังอุถังกะละมังคุนะโมพุทธายะจงรับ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 ผัวผัวรับเมียเมียรับผัวผัวรับเมีย
เขาไม่รับสาย
มันไม่รับสายพี่ฮะ
เขามีคนใหม่แล้ว
มันตัดผมอยู่
พอ พอปิดกล้องปุ๊บเขาลืมคุณดนแล้ว
ลืมกูแล้ว ลืมอะไรเพิ่งห่างกัน2 วัน
ไม่รับ
ตัดผมอยู่ ฮัลโหล
เออ ว่า
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่นี่
อยู่บน
สบายดีอยู่บ่
แม่นกำลังสิพักผ่อนกำลังสิเข้าที่พัก
ดีตัวช่วงนี้ ไล่สดเด้อไล่สดเนี่ยไอ้ที่อยากพ่อกินพ่อกินฮอด
อ๋อเออ
พอเปิดถือกล้องคือยิงเนี่ย
ไปกองไงล่ะโอ้นี่เออ
กินฮอด
ไปใส่สิไปใส่นั่นสิโอ้ย
มีงานเลยอยู่แถวนี่แถวไอ้สุรินทร์ตัว อยู่บ้านพ่อมือนี่
อายุบนพี่พอดี มากันส่งของให้เขา
มือกลับบ้านบ่
แม่มือสิกลับบ้าน
ปลาเข็งย่างบ่ปลาเข็งมันจะไปกินต้มปลาก่อนไปงานเถอะเด็กก่อนกลับบ้าน
ไอ้แล้วโอ้ยมันต้องตัวซ้ำผมเงินหลังไอ้หลังออกภาษาคนเดียว
ไอ้ฟอยูเป็นไอ้เรียนอยู่คณะไหนล่ะ
สิเรียกบัญชีเขาเรียกว่าเรียกบัญชีตัว
เรียนบัญชี
เรามาคุยกันเองเถอะ
ปวดหัวน้ำเลย สามสิเรียกบัญชีว่าเรียนไพ่ซ้ำนั่นบอกแล้วโอ้ยบ่เอาดอก
อันลูกชายข่อยที่ขึ้นม.6แล้วเด้เสื้ออีต้อย ต้อยชื่อต้อย
ลูกชายชื่อต้อย
แมนแมนแมน ต้อยชื่อต้อย
อืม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 
โอ้ถึงที่พักแล้วไปกันนะทุกคนบ๊ายบาย
เดี๋ยวข่อยฮอด
ไอ้
ฝากงานด้วยนะ
บังคับแล้ว อยู่กับคือเก่าละอยู่กับเจนุคือเก่าละนี่ อันมีลูกมีลูกสี่คนเหรอทัว
เออ ไป
ไอ้ตาเท่ากินเหล้ากินเบียร์แล้ว
ห่วย
2 ปีลูกสี่คน
ไป ให้นี่ล่ะ
ดีได้ลูกสี่คนแล้ว
อันโอ้
เอาฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่
เดี๋ยว ไอ้หัวแล้วไอ้แล้วนั่นสิไปเข้าปากแล้วหน่อย
บ่ เจ้าชู้ไปเจ้ามีเมียหลายคนไปหนึ่ง
พอเถอะพอเถอะเราขึ้นห้องกันเถอะ
ฮะ
เจ้ามีเมียหลายคนหรอบ่
แล้วตั้งแต่มันจับได้ตั้งแต่แรกก็เท่าเลย
แม่นบ่แม่นบ่ อันนอมบ่แรกๆตอนเราอยู่ด้วยกันนะตอนเราเที่ยวด้วยกัน ช่วง
คือพ่อเขาเขาไปต้องกันเลยคือพ่อเขาไปต้องกันเลยไอ้ยังคิดความหลังอยู่ขึ้นพ่ออยู่ดี
ไปกับมึงนี่
ดีไอ้พาเขาไปเลย
ไปกับมึง
ก็ดี
คิดว่าสมัย
ที่โต
นุกปลายเนาะ
อันมากกับเอา
นะ
นวดไม่ไอ้
คิดว่าสมัยนุกปลายไหม
กดมากเลยกดมากเลยบอล
สามสามเนาะ
เออ
คิดว่าสมัยนุกปลายเราไปช่วยร่วมกันเนาะสมัยย้อนกลับไปหลายปีเนาะ
โอ้ยอาจารย์ไปเลยอาจารย์ไปทุกที
โอ้ยจันไปอันเพิ่นนั่นตอนนี้เพิ่นเป็นนั่นโบรกเกอร์ใหญ่ตัว
ไปบ๊ายบาย
โอ้ยงานหนึ่งไปเลย
อืม
เอาแล้วเราจะไปแล้วจะลงละ
จันไปเลยทีละ ชี้หาล้านหมดดิโบรกเกอร์ใหญ่เลย
ฮะ
จันไปแต่โบรกเกอร์ใหญ่
จะลงแล้ว คุณนอน
ดูเลย
เดี๋ยวเหอะ
เออดูของ
ไปมันแข่ง
ใจ อ่ะส่งกำลังใจก่อนลงไป
วันไหนวะ มันแข่งไม่มันแข่งวันไหนวะไป
เมื่อวานนี้
ไม่มันแข่งอีกวันไหน
เอาหันมาส่งกำลังใจก่อนลงไป
เราย้ายไปนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
พูดก่อนขึ้น
บอกฮอดไปว่ากันเนาะ
คนละเรื่องกันอีกแยะหมายถึงขึ้นเวที ชวนเขาคุยพี่
สู้ๆนะ
จะชัด
แข่งรถให้เต็มที่
หมายถึงขึ้นไปบนเวทีให้พูดถึงงานวันนี้ท่าน
เจ้านี่พ่อผมรู้เรื่องเลย
ก็เมื่อกี้พี่บอกคุณนนท์ว่าให้คุณนนท์พูดถึงงานวันนี้อ้าว
ขอให้งานวันนี้ ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับขอให้งานวันนี้ขอให้ฝนไม่ตกก่อนระดับแรกนะโอ้โห
เพราะว่าวันนี้เราชุดหล่อมาก
จากที่ผมให้ดูเมื่อกี้
อ่าฮะ
ตอนนี้ทวีคูณขึ้นไปคูณ5คูณ6เลย
แล้วใจคุณนนท์คุณนนท์อยากให้ยังไงคุณนนท์ไม่อยากเล่นกลางฝนเหรอ
มันคนไม่มาดิ
เขาอาจจะมาเล่น
เราก็อยากให้คนมาเยอะๆ แอนอรดีมาวันนี้ยัง 1,500 มึงจะบอกนะ
ใช่
มึงอย่าบอกนะ เหลืออยู่50ไม่ได้นะ
เมื่อวานสนุกไหม
สนุกครับคนเยอะ